เพราะว่าคุณผ่านวันที่ต้องพิสูจน์อะไรมามากมายพอแล้ว ถึงเวลาที่ความสำเร็จต้องตอบแทนคุณบ้าง ที่นี่คือโครงการ The Happiness บ้านที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่ออวดใคร แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณได้อยู่อย่างที่คุณคู่ควร ทุกมุมในบ้านหลังนี้เปรียบเสมือนงานศิลปะที่มีชีวิต จากประตูแสนดีที่เปิดรับพลังแห่งความก้าวหน้า สู่บันไดเศรษฐีที่พาความสุขระหว่างทางให้ก้องกังวานอยู่ทุกก้าวเดิน และโอชามัทุรสมุมแห่งความอบอุ่นที่ทำให้ทุกมื้อเปรียบเสมือนรางวัลของครอบครัว ในวันที่เหนื่อยล้า ทรงกลดอภิรมย์คืออ่างอาบน้ำใต้แสงจันทร์ที่โอบหัวใจ ชื่นชมขุนเขา เตือนให้เราอย่าลืมขอบคุณเส้นทางของตัวเอง และผองเราหรรษา สะท้อนเสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก ความสุขของที่นี่ไม่ใช่แค่ความงาม แต่มันไหลเวียนอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา จากสายธารนทีที่ไหลอย่างต่อเนื่อง สู่วารีปรนนิบัติที่ปรนนิบัติทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ และฉัตรแก้วยอดเพชร คู่ไม้มงคลที่ปกป้องคุ้มครอง ให้ทุกๆวันของชีวิตมีแต่พลังงานดีๆ และสุดท้าย Happiness รักนิรันดร์มุมแห่งความฝันที่จะปล่อยให้จิตใจล่องลอยอยู่ใต้หมู่ดาว เพราะสำหรับคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง คุณสมควรได้บ้านที่สร้างขึ้นด้วยหัวใจแบบเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนนั้น คุณสมควรได้บ้านที่นี่ The Happiness Exclusive Pool Villa บางแสน